สบายดีครับพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้ โอ้มาเห็นกุพระครับนี่โอ้ย โอ้วัตถุมงคลเด้อนี่ครับ อันนี้เป็นสายเขมรบ่เนาะนี่ มานั่งเบิ่งโอ้ สายเมตตามหานิยมพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเนาะ มีองค์ใดเนี่ยผมบ่รู้จักดอกครับพอดี ถามอ้ายเพิ่นครับอันนี้เป็นน้ำมันพรายวะนี่เนาะโอ้ ไปเติมเรือคักๆเลยน้ำมันพราย นี่โอ้ โอ้ครับพี่น้อง
ไม่มันต้องรอ
มาเห็นเมตตามหานิยม โอ้ สรรพคุณยังไงก็บ่ฮู้อันนี้ น่าจะเป็นพระขุนช้างเด้อนี่พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นนางอัปสราบ่นี่งามแท้ อืมงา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 มพี่น้อง เมตตามหานิยมเด้อร่ำรวยร่ำรวย อ้าวส่ำนี้ล่ะ